สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีเนี่ยนะครับก็จะมีรถมานำเสนอ นะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็น Kawasaki Z แปดร้อย ครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สีแดงเลือดหมูนะฮะต้องบอกว่านี่คือสี ยอดฮิตอีกสีหนึ่งนะครับ และนี่คือ Z แปดร้อย ต้องบอกว่า Z แปดร้อย ชั่วโมงนี้เป็นรถที่มีความยอดนิยมจริงๆนะฮะ ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยแทบไม่แตกต่างจาก Z เก้าร้อย เลย แล้วคันนี้ครับประวัติประวัติเนี่ยดีจริงๆ เป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของคนเดียว ซื้อคันนี้มาเนี่ยนะครับสองคันนะฮะเขาเป็นพี่น้องกันนะฮะผู้ชายนะครับเป็นพี่น้องกัน พี่ชายขับสีน้ำเงิน น้องชายขับสีแดง เราไปเหมารวมเลยครับสองคันนี้ และคันนั้นก็คือสีแดงคันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาชมว่ารถคันนี้ เลขมาจะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ที่สำคัญครับคันนี้รถใช้มือเดียวนะฮะรถใช้มือเดียวชมมาเลยครับ คันนี้ครับนี่เลขไมล์นะฮะนี่วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับดูครับนี่เรือนไมล์สวยใสมากๆนี่คือสภาพ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลแท้แน่นอนนะครับเรามีเลขไมล์เดิมจากบ้านลูกค้าให้ดูด้วยนะครับคันนี้เป็นของแต่งมาเลยบ้างนี่กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG นะครับนี่มือเบรกมือคลัตช์ยังเดิมๆปลอกแฮนด์เดิมอยู่นะครับประกับคันเร่งประกับไฟฟ้าเห็นไหมครับนี่ฮะตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับแฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่ครับประกับคันเร่งครับ นี่ฮะปุ่มสตาร์ทยังเรียกว่าเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ นะครับต่างๆก็ยังอยู่ครบไม่มีเรือนรางนะครับมือเบรกเดิมๆนะครับเป็นแบบก้านเหรียญสามารถปรับระดับได้นะฮะมาคันนี้กุญแจให้มาครบถึงสองดอกนะครับเพื่อนๆครับนี่นะฮะกุญแจสำรอง ยังไม่เคยถูกใช้เลยเห็นไหมครับนี่ฮะสวยใสจริงๆครับคันนี้ นะฮะสีเดิมโรงงานทั้งคันแต่เจ้าของเดิมลอกสติ๊กเกอร์วอร์นิ่งออกไปนะครับแต่นี่คือสีเดิมจริงๆนะฮะสีเดิมโรงงานทั้งคันแล้วก็ตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์ลอกออกได้นี่คือสีเดิมแท้เลยนะครับอ่ะมาที่เบาะครับเบาะนั่งเนี่ยยังเป็นอ่ามีโลโก้ตัว Z นี้อยู่นะครับเห็นไหมฮะมีโลโก้ตัว Z นี้อยู่นะครับเบาะหนังเดิมๆเบาะซองก็เช่นกันครับนี่ฮะสีหนังแดงเดิมๆนะครับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยในการใช้งานนะครับให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่คือตำหนิจากการใช้งานจริงๆนะครับมามาที่ด้านหน้าต่อ อันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับทรงสูงนะครับแล้วก็ไล่น็อตสีทองนะครับไล่น็อตสีทองทั้งคันเลยนะครับในส่วนของโคมไฟด้านหน้าโคมไฟด้านหน้าครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยใสมากๆครับ <coughs> ไม่มีรอยหินเลยนะครับเห็นไหมฮะนะครับมา นี่ครับเขาบอกโช้คด้านหน้าก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบพูดง่ายๆว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยครับบังโคลนหน้าเป็นบังโคลนหน้าเดิมอยู่แล้วก็ยางครับเพื่อนๆครับนี่ยางหน้ายังเป็นยางหน้าเดิมติดรถอยู่นะครับปีสองพันสิบหกนะครับเพื่อนๆมาครับจานเบรกด้านหน้าจานเบรกด้านหน้าครับดูใกล้ๆนะครับนี่เป็นแค่รอยจริงๆนะเนี่ยไม่เป็นร่องเลย นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าก็สวยนะครับนี่ คาลิปเปอร์หน้าเดิมจากนิชชินนะครับคันนี้มาพร้อมกับ กาดหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Motorun นะครับนี่กาดหม้อน้ำแต่งจาก Motorun นะครับแล้วก็นี่ครับ ดูคอท่อสิครับเพื่อนๆเดิมๆสวยๆใสๆไม่มีเก็บงานไม่มีปัดเงาเลยนะครับหน้าเครื่องแห้งสนิทไม่มีหยดเยิ้มนะครับ มาคนนี้ครับมีของแต่งที่เป็นนี่ครับกันลมด้านข้างตรงรุ่นเลยนะครับแหมสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับในส่วนของแคงเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังเป็น <coughs> แคงเครื่องเดิมๆอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ได้เปลี่ยนสีน็อตมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสีน็อตมาแล้วเรียบร้อย นะฮะ นะครับเป็นน็อตสีแดงนะฮะสวยงามนะครับในส่วนของพักเท้าครับนี่ พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นท่อแต่งนะครับทรง SC Project นะครับ นี่ดูโช้คหลังโช้คหลังโช้คหลังสวยใสมากๆนะครับเหมือนใหม่เลยโช้คหลังนะครับนี่โช้คหลังนะฮะ โช้คหลังสวยใสเหมือนใหม่ เห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นไงบ้าง เป็นไงรถใช้มือเดียวนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับสวยงามครับสวิงอาร์มไม่มีรอยครับสวิงอาร์มนะครับแล้วก็นี่ฮะจานเบรกด้านหลังเต็มๆเลยครับ จานเบรกด้านหลังเต็มๆเลยครับคาลิปเปอร์หลังเดิมนะฮะนี่ ด้านหลังก็ไล่สีแดงๆนะครับอ่ะยางหลังเดิมเช่นเดียวกันครับคันนี้ ยางหลังเดิมเช่นเดียวกันนะครับเต็มๆเลยนะครับ นี่ นะครับมาที่ด้านบนครับอันนี้เป็น ท้ายท่านแต่ง นะครับอันนี้เป็นท้ายท่านแต่งจาก Motoplay นะครับ อ่านี่ครับสวยงามครับต้องบอกสวยงามจริงๆคันนี้ฮะมามาที่ด้านซ้ายกันบ้าง คันนี้นะครับยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่มีรอยเลย พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับรวมถึงแข้งเครื่องฝั่งซ้ายด้วยนะครับเพื่อนๆดูเลยนี่ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับเห็นไหมครับ เราคัดรถทุกคันจริงๆครับมามาที่หน้าเครื่องฝั่งซ้ายบ้าง หน้าเครื่องฝั่งซ้ายคันนี้นะครับต้องบอกว่าเดิมๆแห้งๆนะครับไม่มีเก็บงานนะครับ นะครับล่างที่จานเบรกด้านหน้า จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับต้องบอกเลยว่าสัมพันธ์กับด้านขวาแน่นอนครับนะครับเป็นแค่รอยจริงๆนะครับเห็นไหมครับ หมื่นแปดพัน กิโลแล้วนะครับแต่เป็นแค่รอยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรถคันนี้นะครับพี่ตี ให้ไปเลยสภาพนี้นะครับ กล้าให้เลยว่าสภาพนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมื่นแปดพัน ก็จริงแต่ว่าการใช้งานเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ ใช้มือเดียวจอดในร่มตลอดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ไปเลยครับ นะฮะแล้วราคาคันนี้เพียง สองแสน ต้นๆ สองแสน หน่อยๆกับสภาพแบบนี้พี่ตีบอกเลยว่าหายากมากๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ สำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยครับก็รีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับ เรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยแล้วก็บริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดของประเทศไทยนะครับพี่ตีก็สามารถที่จะส่งรถคันนี้ไปถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ เดี๋ยวพี่ตีพามาชมเสียงกันบ้างรถคันนี้เสียงจะลั่นแค่ไหนมาเลยครับ มาครับ เอ๊ะเป็นไงครับเพื่อนๆโอ้โห ได้ยินเสียงเลยใช่ไหมครับต้องบอกว่าคันนี้เสียงแบบว่าลั่นไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วสุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้หรือว่าต้องการจะติดตามรถเข้าใหม่จากทางร้าน Thunderbike ของพี่ตีนะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านครับเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของพี่ตีด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ